ครับผมครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนนะครับเมื่อนี้เขากะมาพบมาพอกันเก่านะครับมาสำหรับแนวทางฮานอยนะครับฮานอยวันอาทิตย์ วันที่ 17 กันยายน 2566 นะครับ ก็ ฮานอย4นอยนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับ 6 เม็ดงามๆ144054 015107 3ตัว540401451รูดวิ่ง4กับ1เม็ดเดียว54นะครับ นะครับผม อันนี้คือตัวเจาะ6เม็ดนะครับ เวลาพี่น้องจัดก็ไปกับบนล่างนะครับเนาะรูดวิ่ง4กับ1 4กับ1คือเลขไหลนะครับ พี่น้องจะรูด4กับ1ทุกหน่อยก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับเพราะว่าเลข4เมื่อวานนี้มาตัวเดียวเลข1หลบนะครับ แล้วเลข4กับ1มันก็เด่นวันอาทิตย์นะครับเนาะ นะครับผมเลข4กับ1คือเลขไหลนะครับนอยมันก็ชอบไหลไหลตามกันอันนี้คือหลักรูดนะครับ วันนี้ออโก้แนะนำแนวทางคือรูด4กับ1เลยทุกนอยนะครับ ได้ทุกนอย4กับ1นะครับผมเนาะอันนี้คือหลักรูดนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ พี่น้องก็กลับด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมกลับด้วยนะครับ3เม็ดบนคือ3เม็ดแตกนะครับงบถึงเอา6เม็ด งบน้อยเอาเม็ดเดียวนะครับก็คือ5 4 3ตัวก็จะเป็น5 4 0 4 0 1 4 5 1เลขเม็ดเดียวของออโก้นี่นะครับขึ้นแต้มลงแต้ม นะครับผม5 4เอา5 3กับ5 5เข้าไปด้วยนะครับมี5 4ก็ต้องมี5 3กับ5 5ขึ้นแต้มลงแต้มอันนี้คือเม็ดเดียวนะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้สำหรับนอยวันนี้นะครับผมวันนี้จะไม่พูดเยอะนะครับ เนื่องจากวันนี้ออโก้จะไปธุระติดธุระ นะครับจะพูดแค่สั้นๆง่ายๆและได้ใจความนะครับเนาะ นะครับผมจะไม่พูดเยอะจะพูดแค่นี้แหละสั้นๆง่ายๆนะครับผม ก็ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เอาสั้นๆแค่นี้เลยนะครับผม ถ้ารูดวิ่งก็4กับ1นะครับเนาะรูด19ประตูล่าง4กับ1คือเลขไหลนะครับ ส่วนที่เจาะก็ตามนี้เลยผมเอา6เม็ดแค่นี้แหละนะครับผมวันนี้อโก้ค่อนข้างรีบนะครับติดธุระเนาะจะไม่มีอะไรให้อธิบายเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ มีแค่นี้เลยสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะสีนอยนะครับไปกลับบนล่างเนาะนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ส่วนท่านที่อยากได้หัวหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับผม ID ไลน์ก็ ADI 2538 เบอร์ไลน์ก็ 0991903238 หรือว่าพี่น้องจะสแกน QR code ได้หมดนะครับ อันนี้คือเบอร์ไลน์ QR code แล้วก็ ID ไลน์นะครับ ADI 2538 เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ add มาเลยเนาะเดี๋ยวโก้ดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับ เข้าไปแล้วก็อย่าเชิญอย่าแชร์แล้วกันนะครับออโก้ใส่ระบบไปเนาะมันจะโดนบอทเตะออกนะครับ ห้ามเชิญห้ามแชร์เข้าไปแล้วก็ ปิดการแจ้งเตือนเอา นะครับผมเนาะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ พี่น้องเข้าไปแล้วก็นั่นแหละนะครับผมปิดการแจ้งเตือนเอาดูฟรีเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ add มาเลยเนาะเดี๋ยวโก้ดึงเข้ากลุ่มนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้เราก็ค่อนข้างมีธุระค่อนข้างรีบนะครับผมเนาะ ก็เอาแค่นี้แหละนะครับเอาสั้นๆง่ายๆนะครับเนาะเอาแค่เอาแบบเน้นๆน้อยๆสาระน้อยๆแล้วก็เอาเน้นๆเอาแค่นี้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หรือว่าในกลุ่มไลน์นะครับผมไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ออโก้ด้วยนะครับผมวันนี้ค่อนข้างรีบเนาะมันนี่มันติดธุระด่วนนะครับ ก็คือต้องรีบทำ แล้วก็ต้องรีบลงนะครับวันนี้มันติดธุระด่วนจริงๆนะครับผมเนาะยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่าในกลุ่มไลน์นะครับ วันนี้เอาสัก 4-5 นาทีพอแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวสาระพรุ่งนี้ค่อยมาเต็มนะครับอ่ะ แล้วเจอกันใหม่วันนี้แค่นี้แหละนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วกันนะครับ จะลู่จะวิ่งก็จะเจาะจะปังไม่เดียวก็ขอให้ปังทุกทางนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน่อยวันนี้นะครับ ขอให้ปังทุกท่านเนาะนะครับฝากไปต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้โอโก้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ไปแล้วผมสวัสดีครับ